I am the storm that is approaching.
ฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะครับผมข่าวสารทั้งหมดที่เกี่ยวกับช่องจะถูกลงไว้ในเพจนะครับผมขอบคุณครับ ไปรับชมคลิปกันเลย มาต่อกันครับสมุลังกิ ตัวสุดท้ายกำลังจะพูดว่าสองตัวสุดท้าย แต่ลืมไปว่ายังไม่ได้ปลดไอ้พวกนี้ ไอ้สองตัวที่อยู่ด้านล่างนี่ โอเคครับผม
ゲゲルゾ・ザジレス。
โอ้โห เจอตัวโหดหรือ ใจเย็นดิพี่ ฮิ
振り向くな。
ใช้ดาบแล้ว ผมใช้เคียวเกี่ยวข้าวเนี่ย
振り向くな。
พี่ใช้ดาบทำไม ไททันฟอร์มเป็นอะไรที่โคตรน่ารำคาญมาก เล่นเองมันก็สนุกอยู่หรอก ว่า โอ้ย โดนสักทีที่โอ้ย เล่นเองมันก็สนุกอยู่หรอกนะ แต่มันเจอกับร่างนี้อ่ะ ซึ่งมันน่ารำคาญมาก สองรอบแล้ว ปกติเจอร่างคูกะร่างไหนผมเอาชนะได้หมด ยกเว้นในร่างเนี่ย แล้วก็ยิงมันเป็นในตัวนี้ด้วย มันยิ่งน่าโมโห เออ แค่นี้แหละ
ベルスグギギ。
เก๊กท่ารอหน่อย
獲物だ。
จับเฉกหัวอย่างเดียวอะ
ベルスグギギ。
โอ้โหล่างนี้อีกอะไปเลย
ベルスグギギ。
ボソギタブバスバゴザだ。
อืมขาขาวน่ารำคาญ จับหักปีกแม่งเลย
ベルスグギギ。
ボソグジャデデチャス。
มันต้องกดย้ำหลายๆรอบอ่ะอืมเออ นั่นแหละ
ベルスグギギ。
มาละร่างที่น่ารำคาญอีกหนึ่งร่างโอ้ยฟาดกระบอง เรียบร้อย
ベルスグギギ。
トクビンジャンママズバズーバザ。
เกมเพลย์ของผมมันจะไม่ค่อยมีความพร้อมสักเท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชม เพราะปกติ คนหนึ่งเขาจะได้ปลดล็อกตัวละครเอาไว้ก่อนเพื่อจะมาเล่น gameplay ใช่ไหมพอหลังจบเรื่องแล้ว แต่นี้ผมไม่ได้ปลดล็อกตัวละครเอาไว้ก่อน ผมก็มาปลดล็อกพร้อมกับคุณผู้ชมนี่แหละ
ベルスグギギ。
อย่างเช่นในคลิปสุ่มกล่องการ์ดใน อี พี ที่แล้วที่เป็น มันเป็น อี พี พิเศษนั่นแหละ ผมเปิดพร้อมกับคุณผู้ชมเลย ทีแรกก็กะว่าจะไลฟ์แหละ แต่ว่าสัญญาณเน็ตผมมันไม่ค่อยดีก็เลย เปลี่ยนเป็นทำเป็นคลิปดีฟ่า อย่างที่ผมได้แจ้งไว้ในคลิปสุ่มกล่องการ์ด ไมตี้น่ารำคาญ เรียบร้อย โอเค ว่ามีคนขอ
ベルスグギギ。
อะไรนะ kuuga ร่าง สีขาวมาเขาเรียกว่าอะไรวะ going form ปะ ใช่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดล็อกก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับ ผมเห็นแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่รู้วิธีปลดล็อก แต่นี่มีคนบอกผมมาแล้วว่ามันต้องปลดล็อกยังไงก็ รอติดตามใน อี พี หน้า นะครับผมคุณผู้ชม